ก่อนรับชมวิดีโอนี้อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับฮัลโหลยูมเทนยาดิโอเราก็ยังอยู่ใน Sanded Definitive Edition ต่อเนื่องเลยนะครับอืมโอเคไป hmm. เริ่มเร็วมากครับ Made in Heaven Asshole! Mm -hmm. Damn, what I do now? Do all the fucking same, eh? I see it on television, I read it in books, I hear it in music. Do all the same. Fuck this, fuck that. Well fuck you! Baby, I'm sorry. I gave to you as a woman. No! No more! From now on, we just business partners, <laughs> okay? Hey, if that's how you want it, but I mean you breaking my heart. I'm warning you. I'm in a really bad fucking mood. Today, I kill everybody who fucks with me. Especially you! Move! I feel good today. Like a woman Cool. Maybe you won't go berserk, huh? Oh, I go berserk. But not until I really do. Oh, well that's a relief to hear. Perhaps this time no cowboy motherfuckers to get in our way. Amen to that. Come on, drive.

โอเคเอามาตรงนี้เอามาเพิ่มอ้าวทำไมประตูไม่เปิดเปิด The Bat Room Door a blow your fucking face off l e v e a panic button or kill your children too อ้าวกะดิงดัง y s i d bitch ดูท่าถือปืนดิ s t u c k i n g o w I kill you, eat my shit อเอาเ เจอามาอย่างนี้แล้วก็อืมทะลุเข้าไปข้างในแล้วก็วางเขาหนอยอีกอ,อันนึงโอเคเอาทำไมกดไม่ได้วนะเนีอะโอเคเอืมโอเคระเบิดข้างในให้เลยโอ้โหเงินเยอะว่ะโอเคเอาอย่าไปไม่หมดเลยอือไปไปม โอเคเพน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 ใช้เสียงน้ำพัดได้โคตรถล่ม j อ่ซ okay, um, ีเจบืนเธอแน่จะโหดแน่โอเคอันนี้ผมมีทริคนะครับคือมาทางนี้นะครับโอเคอ่าลดเหลืสามดาวแล้วเค๋ย่ผมเ็นถือเลยคือเอามาจากแถวนี้ครับเลื่อย โอเคเฮ้ยเฮ้ยโนโนโน่โน่โอเครอแล้วไปโอ้ระเบิดเลยปืนเธอโหดมากมิสเตอร์อีเกิลไงอืมตกแต่หนึ่งวันตำรวจอืมโอเค มาเก็บดวงนี้เดี๋ยวสองดาวแล้ว <c oughs> เคแล้วก็มาเก็บดวงนี้แล้วก็กลับไปบ้านได้เลยเดี๋ยวก็หายเองเนี้ยจะไปลงผู้สีทําไมเล่าอยู่ไกลอัน <c oughs> <c oughs> นี้แป๊บเดียวโอเคผ่ <c oughs> านเรียบร้อยอีซ <c oughs> ี่อีซี่เน <c oughs> ี้ย อันนี้คือขอบอกไว้ก่อนคือเป็นทินิคของสปีดลันนะครับโคตรไวอะวิธีนี้โอเคติดใจแล้วซิโอเคขอไปทำของซีซ่าต่อเลย โอเคต่อไปคงจะเป็นการแข่งรถสินะอืก็คือใช้รถคันนี้แหละทีแรกกะจะใช้คันใหม่เนี่ยแต่ว่าคันนี้ยังดูดีอยู่เกียร์อะไรแบบแบบช่างมันอืมโอเครถคันนี้ข้าจะตีอยู่โอเคอือเอ๊ะเดี๋ยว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 ว่าจะไม่เป็นอย่างปี2017อีกนะแบบนี้อะครับ

<that> i have been to one of our meets before. Hmm. Where are you from, friend? I'm from Grove Street, fam. Los Santos. What's hmm. that? Relax. This isn't a parade, pal. But you know, we gotta be careful. Woozy Moon. But my friends call me Woozi. Woozi. But... Hmm. See, Jack. Carl Johnson. Listen, out here we like to race for cash or pink slips. ระต o n ีเส you uh, okay. like is, ีซาไม่ไว้ใจตรงนี้นี่แหละม่เกิดบักบ้าไม่รู้มึงมอปีศพ2 1 7นะโอเคแซงเลย โอเคลวกผมน่าจะลงหมอดแบบลงทับนะตอนนั้นยังไม่ได้ลงแบบมอดเตอร์เออน่าจะเป็นไปได้นะโอเคโอเคเอานะเกียม,มันเก่าก็ต้องเข้าใจกันดิเข้าใจด้วยฮึมโอเคชิวๆอืมเอามีดาวให้เก็บตรงนี้ฮืม ไถ่เพืไปเก็บไว้เนี่ยชิวๆสบายๆเอ้ยอย่าๆๆย,ย,ยชนอย่ายชนใครไม่เกี่ยวไม่ชน เด็รด e, like okay. ุีขอเยแบหมดบอกเลยเต็งเต็มสปีดอือหูเฮ้ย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 โน้โน้โอโนโอเคเฮ้ยรอบปีสองเลยเนี่เฉียดเฉียวรอบปีสองแล้วเกือบจะเป็นอย่างปีสองสิบเจ็ดซะแล้วเอออันนั้นขับ R x 7ไงอืม <Hey>. Hmm. Hmm. คันนี้ก็มาจากต้นแบบมาจากคาเมโล่คาเมโล่ประมาณยุค80นะบอกตรงโคตรสวยเลยอืม hmm. ห hmm. มายถึงรถจริงๆนะอืมโอ้โหเฟรมตกอีก้วตรงนี้มันมีอะไรวนะเนี่ย โอเคกลับมาลื่นแล้วถ้าการ์ดจอผมแรงกว่านี้คงไม่มีปัญหาเรื่องเฟรมตกแน่นอนอืมการ์ดจอผมนี่โอ้โหกี่ปีแล้ววนะเนี่ยเอ้าเมื่อกี้อะไรวะเนี่ยโอ้โหอย่าบอกว่าตกสะพานอะ <c oughs> เออหรือว่าน่าจะเป็นผมตอนปีสองพันสิบเจ็ดนะ <c oughs> อาจจะเป็นผมเมื่อปี2017สองพันสิบเจ็ด ไอตัวผมก็ค hmm. ร okay. okay, hmm. ีร mm ิโตะไงโอเคอะไรวะเนี hmm. ่ยโอเคไม่ได้จะหมันไส้เออพูดถึงมอไซค์มันไส้น้องเต้าบอยจีก็บอกว่าหมดยุคมอไซค์มันไส้แล้วเออแต่ตรงตรงบอกตรงภาคสามที่ไม่มีมอไซค์มันไส้แน่นอนเพราะมันไม่มีมอเตอร์ไซค์ภาคสามอะเออโอเค อ้าวขยับอะไรไม่ได้เลยตวชันคลาสิกมันก็ขยับยังขับได้ต่อยะช็อตนี้โอเคเชิมันเถอะโอ้หึย์โอ้ย์ย Where you learn pretty fast with the police on your ass. Listen, it's best if we clear the hell out of here as soon as possible, because for some reason the local police, will see is Yeah, advice. Okay, I gotta go. Uh you know what? Okay, okay. If you ever find yourself in San Fierro, <inaudible> give me a call. Maybe you can do a little business together. <inaudible> <inaudible> hey, I might just do that. I guess that's our wake-up call. Nice meeting you เฮ้ยเสร็จสุดจากไหนวะอืมโอเคภารกิจสำเร็จเฮ้ยรถใครวะเนี่ยอย่าบอกนะรถเราอ่ะอืมไม่น่าใช่บ้งรู้ว่ามันจอดตรงนี้อยู่แล้วอืมเฮ้ยโอเคโอเคเริ่มเลยไม่ต้องสนใจอ,อืม Farewell my love Hmm. How many can be caught? Hmm. Big hmm. What? What I do now? Oh, so this is where you've been, eh? This is how you repay my tenderness. Do prefer the curves of some car to those of a real woman? Look, Catalina, you called it off, remember? Just been What kind of a man are you? When I say just business, I mean that I love When I say i no interested no more, I mean that I love Why are And when I say that I miss you! Leave my call, gonna... go Leave my boy! Gonna... Go for, for me and you! <laughs> it's too late! I don't love you no more! I love another, okay? What? Then <laughs> what the fuck was this about? <laughs> I cannot keep my passions hold up. They need a release that was a good release like hitting a man with a frying pan while he sleeps mm. this girl this is my new man hmm <laughs> are you jealous are you going to fight for me huh no no i, I can mm. take it you are jealous and a coward now let's race can you get out okay crazy bitch hmm โอเคเลสตัตโต้ันนี้จาดจดดบ้างโ <laughs> okay. อเคอส่วนตวผงชอบรถแนวจด m ออ่ะโคตรชอบเลย <laughs> okay, okay. เออโอเคโอเคเราจะรักไก่ครับ <laughs> ลูกทางยี้เลยนั <laughs> ่นแหละวิธีรักไก่ก็สุดยอดเอา ไปตามมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยเคยๆสุบลรุยาสูตานไงคันนี้เฮ้โอเคระวังระวังก็ค่อยขับอย่าเป็นอย่างส่งไปติดเตจเขาดจำได้ว่าส่งไิดเบ็ดมิซัทเ,เพลงดิสโลเลยแต่ไม่ใช่ออริจินอลนะ เป็นเวอร์ชันเกม Mega Man มิก a าแมนเจ็ดคือมีช่องหนึ่งเขาเอามาแต่งใหม่มผมไม่เอามาเล่นแน่นอนมาเบาๆมาเบาๆเก๊กเก๊เก๊กเพานี้ผมจำได้ผมเคยตกเสแสงสะท้อนดูดีว่ะ แถวนี้ด okay. <ohn> <ian> <can> ้วยโอเคอืมโอเคโอเคอืมเฉลุยโอเคอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมนี่ไปไหนเนี่ยเฮ้ยกถขี่ข้าวสดีอืมโอเคโอเคกลับมาได้กลับมาได้กองฟ้านี่เป็นก้อนเลยโอเค เค okay, okay, okay. แต่มันไม่ค่อยเข้าขับรถอย่างนป็คือล้อนะครับไปใส่ล้ออฟโรดให้เฉยเลยอืมบินอเออน้องบอกว่าเขาเขาจะไม่เรียนโรงเรียนขับรถนะครับอืมแต่ผมนี่ต้องเล่นให้ดูแน่นอนครับออมิชั่นเนี่ยแบบผมสำหรับผมก็คือเลการเล่นแบบออมิชั่น เล่นแบบทุกภารกิจที่มีในเกมไอพวกไซมิชั่นนี่ไม่เล่นให้ดูนะโอเคโอเคอืมผ่าน ตามกันไม่ทันเลยอืมโอ้โหเพลงจู๊กมีข้อได้เปรียบที่เป็นคนขับรถที่เก่งไม่ใช่ข้อได้เปรียบคิดว่าคุณฉลาดแต่เป็นคุณที่พลาดประเด็นไม่เพียงแต่เขาแข่งแต่เขายังทำให้ฉันพอใจอย่างเต็มที่คุณจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าน่าจะลิกนะช็อตนี้ Yeah, whatever. Anyway, man, what is it? Cash or pink slip? Mm. There you go. Goodbye, Mr. Johnson. I will not be missing you. Hey, wait mm. a minute, bitch. What is this shit? They did to a garage in San Fierro. My lover needs his car so we can go to Liberty City. Liberty City? <laughs> yeah, whatever. Have a good time. Mm. I will. แน่นอนฟาโอเคโกลอายงไม่มิชดบายลาก็เอากูดบายเฉยอืมโอเคผ่านเออส,สุดใสไหมว่าทำไมคอส์สปีดหน้าตาดูดีขึ้นอ๋ออันนี้คือผมลงหอดเหมือนเดิมนะครับอืมเมื่อกี้อะไรวะเนี่ยโอเคโอเค,อเคขออนุญาตจอดลงก่อนจะมีโทรศัพท์มาแน่นอน

อะไรบักอะไรวนะเนี่ยฉั่งแมงโอเคว่าอะไรยัน,นี้ต้องขอญาติขับยาวๆเลยนะครับโอ้โหถ้าไม่มีแท็กซี่ถ้าไม่มอแท็กซี่น่าจะสบายกว่านี้นะโอเคขอ,อยญาตคัดแล้วกันนะครับหน้ามันใส้เลยเกินมอไซเนี่ยโอเคอืมเรียบร้อยรถไม่เป็นไรไม่ได้ขับแล้วนี่คันนี้ <c oughs> แต่แกแอบซีดานกันนั่นแหละน่าจะเอาไปเก็บในบ้านแต่ว่าเกียดอะอืมคุณกำลังจะไปที่ซานเฟโตั้งชื่อเป็นภาษาไทยเฉยภารกิจเนี้ Back to the egg. Damn, man, there must be two tons of that stuff back there. Three What the fuck's that noise? another curb man. Hey, that sounds like a chop. Oh, man, narks, you fucking rat. <that's> <that's> Dude, don't put that on me. You don't wanna deal with 10 Penny. What's all this? Calm, brother. Panic paves the way to bad karma. And we gotta to torch those fields. I only hope Kaya can forgive us. Okay. Hmm. Sun paila. Hmm. Pao pow. ไฟได้เป็นองกลัวผมว่าเราเป็นลูกศิลย์ลูกปูกเราผมเป็นลูกศิษย์ลูกปู่เข็มโอเคเออความจริงมุกลูกปู่เข็มจริงจมันมีนานมากเลยนะแต่คนที่กลับออกมาเล่นที่กลับมาเล่นกลับเอามุกนี้มาเล่นน่ะก็คือพี่โกตีเราไงครับที่เอามุกนี้มาเล่นนะ่ะอุดเพี้ยนโอเคโหพังขนาดนี้นี่จอเริ่มสั่นแล้วอาการคงจะเป็นแบบ ไม่เคยนะผมอะ่ะเคยแต่เห็นในคลิปเออพูดเหมือนเคยแต่ว่าไม่เคยจริงๆเนี้ยผมว่าเสียเวลาวขออขอญาตวางระเบิดแล้วกันใช้เทคนิคสปีดลันแล้วกันอืมโอเคผมเอาโอเคโอเค ถ้าบีโมโตมนอาจะง่ายกว่านี้นะแต่ว่าเราเอาเบิร์นี้มาแล้วโอเคอ่านี่กดได้เคอเคโโอเคโอเคเออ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 เเอเเอเอเเอเโอเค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 เเ Boom! Haha! Tanta! Hmm. Okay. We got a chopper on our tail. We'll never shake them now. <laughs> Hold on. I got a little something back here I was saving for a rainy day. <laughs> Holy motherfucker! Where'd you get that? Found it in a bale of tie sticks. Shame, really. โอเคไปเอเซทูลนโอเคเต็มเต็มเต็มเต็เต็มเต็เต็มเต็มเต็มเส็มเต็มเต็มเตเต็มเต็มเตเต็มเต็มมนมมเมตเตเเเมมเม เพราะว่าจราจรค่อนข้างจะกวนนะครับทีนี้โูรหาซีาซ่าโอเคซีซ่าไม่ตอบม้สคำเลยเราพูดแบบ Hey, you wanna hit on this? A little temple chairs so and a cocktail with some Nepalese Munga Munga. Put that thing out, man. I can't see. Oh, hey. I wonder, is name, it. oh chill the fire. Hey. Firstly, you are a real buzz killer, amigo. And secondly, I never made love to my mother. She wouldn't. And thirdly, we're in this together, so be cool. Sorry, man, i just don't drop when I'm fake that's what all illumina point protection from mind control dude mind control induction of images sound or emotion using microwave radiation i know how many government satellites are watching any citizen at any moment no 23 do you know how many religious relics are kept at the pentagon no i don't 23 เ,เ,เว่าแบบรถตำรวจขิดกับคนร้ายไล่ไกันและชนตกน้ำโอ้ยไม่ได้เจมอลไซมันไส้เออไม่ได้เจมอลไซต์จักรยานเมื่อกี้อ่ะเออ It's in Doherty, on the east side of the arrow, between Garcia and Easter Basin. Easter Basin. Okay. Hey, this thing going fast. Man, we got three tons of grass on board. Mm. The engine block is held together with a macrame hammock and it's running on 15 year old cooking oil. Shit. Can you shoot? Shoot. I'm a hippie. The only thing I've shot is acid. Well, I heard about this dude snorting it once.

โอเคอ้าวทำไมไม่ติดวะโอ้ใช่ไหมเธอะอะไรครับต้องกดโหมดไว้เพย์ท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับถ้าใครชอบกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยนะครับเฮ้ยทำไมสังเกตว่าเด้งๆกันเนี่ยต้องกดโหมดที่ดีก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ Stamina, muscle, fat, and sex appeal. You get clothes from bingos and prolapse, suburban zip, victim and reset. Watch your back when in rival hoods. They'll test just to guess if your survival's good. Ducking shells at the clucking bell. Jump out, bussing, gun until they tuck their tail. It seems like I'm on impossible missions. Twisted the predicaments, hostile positions.